สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสีแดงทุกคน ใครที่ติดตามการเมืองการปกครองนะคะ ก็น่าจะได้เห็นข่าวที่อดีตนายกอภิสิทธิ์ได้รับเชิญให้ไปบรรยายที่คณะรัฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์ใช่ไหมคะ และมีนิสิตจุฬาออกมาถือป้าย บอกว่าคนที่ฆ่าคนเสื้อแดง 99 ศพอยู่ตรงนี้ เชิญเขามาทำไมนะคะ ก็ต้องขอบคุณนิสิตจุฬานะคะ จากคนเสื้อแดงนะคะ ที่ทำให้เราได้กลับมาพูดเรื่องนี้กันในสังคมอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ฟ้าก็อยากถามอดีตนายกอภิสิทธิ์เหมือนกันว่า ชีวิตประชาชน 99 ศพที่เสียชีวิตไปมันมีค่าเท่ากับผู้นำไหมคะ มีค่าเท่ากับนายกรัฐมนตรีไหมคะ หรือเสียชีวิตไปแล้วก็เสียชีวิตไป มีพี่สลิ่มบางคนนะคะ ออกมาพูดว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้จริงใจที่จะนำคนผิดมาลงโทษ กลับไปออกกฎหมายนิรโทษกรรม และลุงสุเทพออกมาค้านด้วยซ้ำทั้งๆเขาได้ประโยชน์ ป้าถามเลยค่ะ ฝั่งอนุรักษ์นิยมเคยผิดเหรอคะ ขนาดคนที่สั่งทหารใช้กระสุนจริงยิงประชาชนตาย 99 ศพ ยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แล้วลุงสุเทพแค่ปลุกม็อบจะผิดอะไรคะ เขาไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าเขาจะผิดอะไร เขาไม่ต้องค้านก็ได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร สุดท้ายคนที่ปิดสนามบิน ได้ปรับแค่คนละ 20,000 นั่นคือความผิดของเขาค่ะ ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เกือบ 20 ปี ความยุติธรรมไม่เคยใจดีกับคนเสื้อแดงเลยจริงๆ และวันนี้อดีตนายกอภิสิทธิ์จะเข้ามาในการเมืองอีกครั้งก็ได้ค่ะ เป็นสิทธิ์ ท่านอาจจะบอกว่าเพราะท่านมีประสบการณ์ ท่านเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แต่สำหรับคนเสื้อแดงประสบการณ์ของท่านคือประสบการณ์ที่เปื้อนเลือดค่ะ ไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าจดจำ และนโยบายที่ฟ้าจำได้ขึ้นใจของอดีตนายกอภิสิทธิ์คือช่างไถ่ขายค่ะ ขอโทษนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราจำได้แค่นี้จริงๆ และฟ้าคิดว่าความยุติธรรมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะตอนนี้เรามีคดีฮั้วสว มีทั้งคลิปเสียง มีทั้งเส้นเงิน มีทั้งหลักฐาน แต่ศาลก็ตีตกทุกคำร้อง นี่ไงคะ นี่คือความยุติธรรมนะคะ เราต้องถามกลับไปดังๆที่พวกคุณมากกว่า ว่านี่คือความยุติธรรมใช่ไหม มันไม่ใช่หรอกค่ะ และฟ้าอยากบอกอดีตนายกอภิสิทธิ์ว่า ถ้าคุณยังไม่กล้าที่จะรับผิดชอบ หรือคุณยังใช้ความยุติธรรมที่บิดเบี้ยวกลบความผิดของตัวเอง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประชาชนทุกคนค่ะ เพราะนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของฝั่งอนุรักษ์นิยม ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกฝั่ง และเรายังไม่ยอมรับตรงนี้ ถ้าเกิดว่า คนที่สั่งฆ่าประชาชนยังไม่ต้องรับผิด คนที่ทำรัฐประหารยังได้รับเกียรติยศ ประเทศนี้คงไม่ต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นไปกว่านี้หรอกค่ะ เพราะเรากำลังพัฒนาประเทศเราท่ามกลางคราบเลือดและหลุมศพของประชาชน และฟ้าเชื่อว่าการตีความกฎหมายจากผู้มีอำนาจในศาลตามอัตวิสัยของตัวเองมากกว่าเจตจำนงของรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เรียกว่าความยุติธรรมค่ะ